คู่ซี้ตีเนียน
ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยอย่างมีความ
เออ
Quality time
สุขคือก็ยัง
ชีวิตเปลี่ยนไหมครับพี่ชีวิตเปลี่ยนไหมบางคนอาจจะมองพี่ก่อนหน้านี้เป็นแบบหนุ่มแบบว่าดิสโก้แบบว่าปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนโดย นะฮะ ครับ
เออ
หลังจากนั้นมาพอมีลูกสองคนนี้เป็นไงครับพี่
เดี๋ยวนี้ คือแต่งงานยังไม่เปลี่ยนนะฮะแต่มีลูกคนแรกปุ๊บเนี่ยคือจากการที่เราออกไปเที่ยวกลางคืนออกไปเจอกับเพื่อน
ครับ
ค่ะ
บ้างอะไรบ้างเนี่ยเราเราก็เริ่มลดลง
ครับ ครับ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนก็อาทิตย์หนึ่งแต่น้อยสองครั้ง
ต้องมีเวลา
อ่า
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเดือนละครั้งอะไรอย่าง
เอ
ฮะ
เงี้ย
อ
พอลูกเริ่มโตขึ้นลูกคนที่สองเกิดมาก็กลายเป็นว่า เที่ยวกลางคืนเดี๋ยวนี้ไม่ได้เที่ยวมาเกือบปีแล้ว
ไม่มีเลย
ค่ะ
เกือบปีแล้วเป็นนานมากนานๆสักทีถึงจะไป
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ด้วยความที่ว่าเราที่ทำงานเยอะแล้วตอนนี้มีจักรยานด้วยเป็นเหมือนอีกกิจกรรมหนึ่งแทนที่จะไปเที่ยวกลางคืนเราก็ไปปั่นจักรยานดี
ครับ อ่าฮะ ครับครับ ใช่
ดี
กว่า
ฮะคือวัน
กว่า
เออ
ศุกร์นี่อย่างอย่างอย่างวันศุกร์เย็นอย่างเงี้ยวันศุกร์กลางคืนปกติต้องนัดเพื่อนๆแล้วโทรหากันไปไหนวันนี้
ครับ อ่า
อือหือ
ครับ
ไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่เคยมีอย่างนั้นฮะวัน
อือหือ
อ่าฮะ
ศุกร์ว่ามี night ride เปล่าวันนี้แต่ส่วนใหญ่เราจะขับกันวันอังคารกับพฤหัส
อ่า ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ครับ
อังคารพฤหัสเราจะวิ่งกลางคืนกันบ่อยฮะ เราจะวิ่ง
อ๋อแล้วแล้วปกติเราเริ่มต้นจากที่ไหนครับพี่กลางคืนเราไป
เริ่มที่ลานนะลานพระบรมรูป
ลานพระบรมรูปอ๋อ
ใช่ครับเริ่มที่ลานแล้วก็ถ้าถ้ามีทริปเราจะมีจัดหลายทริปนะถ้ามีสาวๆมาด้วยอย่างน้องพิม
ครับ ครับ
ก็จะต้องไปแบบว่า
มา
ครับ
ปลอดภัยหน่อย
อ่าเราจะไปปลอดภัยเราจะไม่ต้องวิ่งแบบน่ากลัวมากเราก็จะวิ่งเข้าอ่าเกาะไอ้ลานพระบรมไอ้เขาเรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์
ปลอดภัย ครับ ครับบน
ค่ะ
นะครับ
ตรงกลางเนี่ยวัดพระแก้ววนอยู่
สวยด้วยเนาะ
ใช่ครับแวะกินน้ำปั่นอะไรกันว่าไปถ้า
แถวนั้น ครับ
เดี๋ยววันหลังขอไปจอยด้วยจริงๆนะคะ
มาเลยครับอยากให้มาครับมีสาวๆในกลุ่มที่มีสาวๆสามสี่ค
เออ
โ
น
โอ
อเค
นะฮะ
้ย
โอเค
นะฮะปั่นกันได้
ไปนะเพราะว่าตอน
ไปไป
อยู่แล้ว
นี้มีเราสาวหลายคนอย่างแฟนผมก็ปั่น
อ่
ครับ
เจนสุดาก็เพิ่งไป
า
อ่าเจ
ซื้อจักรยาน
เริ่มมาแล้ว
สุดา
มา
โอเคต้อง
ใช่
ปั่นไปวันเดียวหายไปเลย
กวน อ้าว
<laughs> แสดงว่าจัดหนักเกิน
<laughs> จัดหนักไปสามสิบโลวันแรก
นะฮะ
สนุกสนานวันนี้ให้พี่บุรินทร์ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยดีกว่าเด็กๆเยาวชนที่เขาเห็นเราเป็นไอดอลเหลือเกิน
ครับ อืม โอ้มากันใหญ่สวัสดีครับ
ว้าย
<laughs> สุดๆไปเลยครับ
แม่
โอ๊ยไม่มีเหงาเลยเนี่ย
อันนี้นี่มีมีมี ลูกกี่คนฮะหลานกี่คนฮะเนี่ย
ผมมีลูกสองหลานสองครับ
ลูกสองหลานสองสี่คน
ใช่ครับเพราะว่าบ้านพี่ชายผมจะอยู่ติดกันพี่บอสลีก็รู้จัก
บ้านพี่บอสก็อยู่ตรง
นี่คือ
กัน
นี้อ๋อ
ลูกพี่บอสเหรอคะ
ลูกพี่บอส
ลูกพี่
ทำไมดูเป็นลูก
ครับ
บอส
ครึ่งอย่างเงี้ย
ใช่เขาภรรยาเขาเป็นเป็นลูกลูกครึ่งฮะลูกเขาเป็นลูก
ลูกครึ่ง
อ๋อเหรอคะ
เสี้ยวใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับนี่น้องชื่อน้องบรูซนะคนนี้
โอ้โหหล่อมาก น้องบรูซ
บรูซ
ใช่พี่ชายผมก็นักปั่นนะตอนนี้มีรถเยอะมากปั่นในหลังผมแต่มีรถเยอะกว่าผมแล้ว
หล่อหล่อหล่อ ใช่ไหมฮะ เห็นบอกว่าปั่นเร็วด้วยพี่บอสนี่แบบเป็นพวกบ้าพลัง
ตอนนี้ ใช่บ้าพลังมากฮะตอนนี้
บ้าพลังปั่นกันมันมาก
เพิ่งจะได้ตัวทัวร์เดอฟรองก์มาสีเหลืองนะฮะเหมือนเหมือนตัวที่ได้แชมป์ที่ทัวร์เดอฟรองก์
ครับโอ้โห จริงๆแล้วแบบว่าไอ้รถพวกนี้นี่ผมว่ามันก็สำคัญเนอะแต่จริงๆแล้วถ้าคนเยาวชนหรือใครจะปั่นเนี่ยรถก็ไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วเอาให้เรามาออกกำลังกาย
ยอด
ถูก
ก่อน
ใช่ค่ะ
ต้องครับคือจะราคาเท่าไหร่อะไรก็ตามไม่เกี่ยวผม
ใช่
ไม่เกี่ยว
ว่าอยู่ขอให้ออกมาขับด้วยกัน
ครับ ออกมาปั่นกันก่อน
สนุกเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่หนึ่งคือไปด้วยกันได้หมดทุกคน
ค่ะ
อ่าฮะ
แนะฮะไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเด็กเด็กอะไรไปได้หมด
ใช่จริงๆ
เมื่อกี้ยังคุยกับพี่บุรินทร์ว่าปั่นมาแล้วเจอเพื่อนร่วมทางแล้วรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะมันเหมือน
ครับ
เออใช่
เรา ฮัลโหล
ใช
ใช่ฮะ
สวัสดีทัก่ทายกันทุกคนรู้สึกว่าเออเราเป็นใจรักในการ
มันคือเป็นใจรักในสิ่งเดียวกัน
ใช่
ใช่ฮะ
เจอกันก็
ค่ะ
ใช่
ทักทาย
ใช่ครับ
โลกสดใส
เนาะ
ใช่
เอาล่ะให้พี่บุ
เอาเมื่อ
ถูกต้อง
รินทร์ฝากสักหน่อยดี
กี้ค้างไว้ค่ะ
ก็
กว่า
กีฬาจักรยานเป็นกีฬาที่อยากจะสนับสนุนนะนะเพราะว่าเป็นกีฬาที่ผมคิดว่าอย่างที่บอกว่าเล่นได้ทุกคนราคาก็ไม่แพง
ครับ
เล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อนก็ยิ่งสนุก
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่มันเราได้ออกกำลังกายจริงๆแล้วก็หลีกหนีจากสิ่งที่เราเคยทำมาอย่างที่ว่าเราไปเที่ยวกลางคืนเราก็ได้มาออกกำลังกายกับเพื่อนเปลี่ยนกิจกรรมของตัวเองเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ครับ
ตัวเองใหม่ทุกๆอย่างนะฮะ
ค่ะ
อืมเอาละครับวันนี้นะครับรายการคู่ซี้ตีเนียนนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่พี่บุรินทร์ให้เรามาเนียนกัน
ครับ
ใช
ไปปั่นจักรยานแล้วก็มาดูบ้านมาเจอ
่ สนุกมาก
ครับ
น้องๆที่น่ารักทั้งหลาย
<laughs> สนมาก
โซนจริงๆเออน่ารักมากๆครับยังไงวัน
นิ่งๆค่ะ
ครับ
นี้ขอบคุณมากๆครับพี่คร
ยินดีครับ
ขอบคุณนะค
ับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการคู่ซีตีเนียนก็ต้องลาไปก่อนนะคะกลับมาดูกันใหม่ว่าอาทิตย์หน้าเราจะพาไปเนียนกับใครในเวลาแบบนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับดีไซเนอร์แบรนด์ไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก ที่มีชื่อว่าดิษยา กับการตีเนียนบุกไปบ้านและออกสื่อเป็นครั้งแรก จะสนุกสนานขนาดไหน ห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
กีฬาจักรยานเป็นกีฬาที่อยากจะสนับสนุนว่าเล่นได้ทุกคนหลีกหนีจากสิ่งที่เราเคยทำมาอย่างที่ว่าเราไปเที่ยวกลางคืนเราก็ได้มาออกกำลังกายกับเพื่อนเปลี่ยนกิจกรรมของตัวเองเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ครับ
ตัวเองใหม่